พลังงานที่สูญเสียไปกับความผิดพลาดในแต่ละหัวข้อและแท็กติกเนี่ย มันลดน้อยลงไป
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่อมลูกหมากโต แอดโพส
ความฟิตของผู้เล่นบุรีรัมย์ ความฟิตของผู้เล่นบุรีรัมย์เออแน่นอนฮะผมว่าก็อาจจะมีความแตกต่างกับ ผู้เล่นของสโมสรอื่นในไทย อ่าด้วยโดยคุณภาพของนักเตะ ด้วยอะไรก็แล้วแต่ผมว่ามีความแตกต่าง แต่ในบางมุมผมมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้มากมายขนาดนั้น ผมว่าสิ่งที่มันแตกต่างมากก็คือในเรื่องของวิธีการ วิธีการที่ นักเตะบุรีรัมย์ชุดนี้ใช้ หรือเข้าใจ ในบริบทในการเล่นเนี่ย มันช่วยให้การใช้พลังงานในแต่ละพื้นที่ ในแต่ละแดนหรือในแต่ละหัวข้อ มันสำเร็จ มันได้ผล มันก็เลยทำให้ พลังงานที่สูญเสียไปกับความผิดพลาดในแต่ละหัวข้อและแท็กติกเนี่ย มันลดน้อยลงไป แน่นอนผมว่าความฟิตนักเตะบุรีรัมย์อาจจะสูงกว่าทีมอื่นแต่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่สิ่งที่มันพูดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าความฟิตนักเตะบุรีรัมย์เหนือกว่าทุกทีมหรือเหนือกว่าทุกคนแต่สิ่งที่มัน สามารถนำมาประกอบและพิจารณาได้คือแท็กติกวิธีการเล่นทั้งรุกและรับมันทำให้ความฟิตพลังงานของนักเตะบุรีรัมย์ที่มีอยู่ใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ มันก็ทำให้วิ่งได้ทั้งเกมเพราะ pressing แล้วมัน pressing อยู่ก็ pressing ได้ทั้งเกมจังหวะ transition แล้วแม่นมันก็ทำได้ทั้งเกมเกม compact ทำแล้วสำเร็จก็ทำได้ทั้งเกม ตรงกันข้ามครับคู่ต่อสู้ที่มีพลังงานเท่ากันกับบุรีรัมย์ร้อยหนึ่งแต่ต้องวิ่งไล่บอลแต่ไม่ได้ครอบครองบอลแต่ทำในแต่ละหัวข้อและผิดพลาด เสียพลังงานโดยใช่เหตุนี่คืออีกหนึ่งปัจจัยนะที่ทำให้พลังงานหรือความฟิตของบุรีรัมย์ในมุมมองของผมดูเหมือนว่าเหนือและแตกต่างกว่าทีมอื่นมาก อันนี้อีกมุมมองหนึ่งนะใครมีความรู้สึกว่าตรงหรือไม่ตรงยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ
จากกั้นไม่อยู่นี่กั้นอยู่แล้ว คือฉี่ไม่ต้องเบ่งมากแล้วตอนเนี้ย
ไม่ต้องฉี่บ่อย ไม่ต้องเบ่งนาน ไม่ต้องทรมานเหมือนเมื่อก่อน
ฉี่สุดไม่ปวดไม่แสบโอ้ยอมรับตัวแอดโพสนี่ดีจริงๆ
แอดโพส
แอดโพส
แอดโพสสุดยอด
แอดโพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่อมลูกหมากโต สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ไลน์ แอท เอ ดี ดี แปดเก้า